โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลจังหวัดภูเขียวนะครับกับทางพี่วีระชัยอ่าแล้วก็วันนี้พี่โสพลมาแล้วก็ทางพี่ผู้หญิงนะฮะออกพี่ผู้หญิงชื่ออะไรฮะแนะนำนิดนึง
ชื่อนิตยา วินประโคนค่ะ
พี่นิตยานะครับ คือในวันนี้เรามาในกรณีที่พี่วีระชัยถูกด่านตรวจนะฮะบังคับตรวจปัสสาวะ ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากที่ถูกจับกุมมานะฮะมีการตรวจปัสสาวะปรากฏว่าผลเป็นลบ แต่ในส่วนของพี่วีระชัยมีการไปตรวจสอบยืนยันผลนะครับที่โรงพยาบาลก็คือพอได้รับการประกันตัวไปตรวจยืนยันผลทันทีแต่ผลกลับเป็นลบ
ครับ
เอาละสินะฮะคดีก็เลยเกิดการโต้เถียงกันว่าตำรวจตรวจฉี่บอกให้เล่นกลหรือเปล่านะฮะตรวจโดยชอบหรือไม่เพราะว่าในส่วนของการถูกตรวจไม่มีเหตุจำเป็นไม่มีเหตุอันควรสงสัยว่าพี่วีระชัยเสพ
ครับ
นะฮะแต่บังเอิญว่าบังคับเลยให้ลงไปทำการตรวจทีนี้ตรวจผลตรวจออกมาปรากฏว่าผลเป็นบวก
ครับ
แต่ทางพี่เขาบอกไม่ใช่ละผมไม่เคยเสพผมค้าขายสุจริตมานะฮะมีการ ขายผลไม้เนาะจะไปรับผลไม้อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยแต่ผ่านมาถึงที่จังหวัดภูเขียวก็เกิดถูกด่านโบกนะฮะพี่เขาบอกว่าโดนโบกลงไปนะฮะไอตัวเราก็ถูกบังคับให้เคลียร์นะฮะพอตรวจเจอแล้วเคลียร์อีกสี่ห้าคนก็ยืนรอเคลียร์พี่แกบอกว่าเคลียร์เท่าไหร่นะฮะห้าพันแต่พี่บอกไม่ผมบริสุทธิ์ผมจะสู้บอกสู้หมดเยอะกว่าอีก
ครับ ครับ
นะฮะแต่พี่เขาบอกว่าไม่เป็นไรฮะไหนๆได้เสียสละแล้วเราก็ต้องการพิสูจน์ความจริงนะครับคือมันแปลกนะฮะพอตรวจปั๊บวันที่สี่ธันวานะผลเป็นบวกไปตรวจที่โรงพยาบาลภูเขียวแต่หลังจากถูกขังนะฮะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในวันที่ห้าธันวาไปตรวจที่โรงพยาบาลชุมแพผลเป็นลบนะฮะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวบอกเฮ้ยแปลกตอนแรกมาบอกเฮ้ยมันใช่เหรอพี่ตรวจหมอจะตรวจผิดพลาดเหรอนะฮะแต่พี่วิรชัยก็บอกว่าผมก็ตรวจยืนยันเหมือนกันผมบริสุทธิ์นะฮะผ่านกันแค่วันเดียวผลแตกต่างบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะตำรวจมีการอ่าเล่นกลหรือเปล่าวันนี้เป็นวันที่พิสูจน์ที่ศาลนะฮะเมื่อวานก็มีทางพี่เกลียงมีทางกลุ่มนักรบด่านเถื่อนมาช่วยกันเยอะเพื่อที่จะพิสูจน์ความจริงกันนะครับเมื่อวานก็มีการสืบตำรวจไปสี่ปากพนักงานสอบสวนหนึ่งปากชุดจับกุมสองปากแล้วก็แพทย์อีกสองปาก
แพทย์อีกสอง
นะฮะยืนยันว่าในการตรวจพิสูจน์เขาจะต้องใช้วิธีการตรวจนะฮะแพทย์มายืนยันเลยการตรวจที่ด่านเบื้องต้นเป็นอิมมูโนกราฟี
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับ
โมโน
เออ
Immunoassay
Immunoassay นะฮะ ถือว่าเป็นการตรวจเบื้องต้นเพื่อหาสารเสพติด
เบื้องต้น
แต่ในการที่จะส่งฟ้องผู้ต้องหาต่อศาลจะต้องเป็นการตรวจยืนยันผลอีกที นั่นก็คือโครมาโนกราฟี เป็นการตรวจแยกสารเสพติด จึงจะมีสิทธิ์ในการส่งฟ้องได้ มีการเถียงกันเรื่องนี้ อัยการบอกตรวจอิมมูโนกราฟีสามารถที่จะส่งฟ้องได้แล้ว เพราะมีค่าสารเสพติดเกินกว่าหนึ่ง ไมโครกรัม
ซึ่งมันอาจจะเป็นพวกยา
นะฮะ
พวกยาแก้หวัดยาแก้กรดไหลย้อนหรือว่ายาแก้ปวดยา
ใช่
แก้ไข้อะไรพวกนี้ได้มัน
ครับ
มันก็จะทับเป็นเป็นผลบวกลวง
ครับ นะฮะวันนี้เราก็มีการสืบพยานกันเมื่อวานนะฮะทีมงานเราก็ส่งนักรบด่านเถื่อนเข้ามาช่วยแล้วก็วันนี้ก็มีพี่โสพลเรานะฮะที่อยู่ช่วย เดี๋ยวผมถามบรรยากาศพี่โสพลนิดนึงนะฮะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง นะฮะการต่อสู้กัน
วันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยตึงเครียดเหมือนเมื่อวานนะครับ มันรีแลกซ์มาหน่อยนึง
เมื่อวานเผชิญหน้ากับตำรวจนะฮะชุดที่เขาจับ
ครับเมื่อวาน
ก็วันนี้ก็เป็นการสืบฝ่ายจำเลยแล้วก็มีการเบิกตัวแพทย์ที่ชุมแพมายืนยันนะฮะว่าหลังจากถูกปล่อยตัวแกตรวจยืนยันผลทันทีผลเป็นลบหมอก็บอกหมอก็มีความแม่นยำสูงเหมือนกัน แล้วไปตรวจที่ด่านนะทำไมมันผลเป็นบวกนะฮะ พี่วีระชัยเป็นไงบ้างครับในคดีนี้เป็นยังไงบ้างเขาบอกเฮ้ยห้าพันเอามาคดีจบ
ครับ
ทำไมเลือกที่จะสู้ครับพี่มาจากสุรินทร์น่ะค่ารถเที่ยวหนึ่งก็สี่ห้าพันแล้ว
เพราะว่าห้าห้าห้าพันที่เขาเขาเรียกนี่คือว่า มันไม่จบ
ครับ
ยังยังไงเขาส่งฟ้องเหมือนเดิม
ทำไมฮะ จะจงส่งเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
ก็เลยตัดสินใจนะฮะบอกเฮ้ย
และอีกอย่างอย่างหนึ่งคือเราไม่เคยเสพไม่เคยเล่นยาเสพติด
ครับ
เราก็มั่นใจในตัวเอง
ข้อสำคัญตรงนี้
ครับข้อสำคัญตรงนี้
ครับ ครับมันเป็นบาปทางใจเราอยู่ๆจะให้เรากลายเป็นผู้เสพ
ครับ จะให้เราไปใช่
นะฮะก็เลยตัดสินใจที่จะสู้ก็มีการขอความช่วยเหลือไปที่ทางอาจารย์เกรียงไกรไทยอ่อนนะฮะกลุ่มนักรบด่านเถื่อนก็มีการเข้ามาสู้ส่งความช่วยเหลือมาสู้ส่งเอกสารเข้ามาสู้ ทางนายทนายอานนท์ก็อยู่ต่างจังหวัดก็ถูกเรียกตัวให้เข้ามาช่วย
ครับ
นะฮะวันนี้ก็ถือเป็นว่าเป็นการ ประดุปะทะปะทะกันอีกนัดหนึ่งนะฮะระหว่างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับทางกลุ่มนักรบด่านเถื่อน ก็มีการสืบพยานนะฮะวันชุดจับเขาก็พยายามยืนยันนะฮะว่าเขาตรวจ บริสุทธิ์ มีเหตุอันควรเชื่อจำเลยมีพฤติการไม่จอดในขณะเจ้าพนักงานตำรวจมีการเรียกจอด จึงขออนุญาตทำการตรวจค้นหลังจากตรวจไม่เจอจึงเชิญลงไปตรวจปัสสาวะ นะครับเขาก็อ้างปวิอาญาครบมาเต็มสูตรเลย นะฮะแต่ในส่วนของการตรวจปัสสาวะก็ทนายอานนท์ก็มีการพยายามถามนั่นแหละนะในเรื่องด่านมีใบตั้งด่านไหมมีแต่ไม่เอามามีเหตุในการตรวจไหมมีเยอะแยะนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจำเป็นและเหตุอันควรสงสัยหรือไม่ นะฮะส่วนมากจะชอบอ้างใบปสองกันแต่ใบปสองคุณต้องอยู่ภายใต้ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความยาเสพติดนะฮะหรือตามพรบยาเสพติดมาตรา ห้าสิบแปดทับหนึ่งต้องมีเหตุจำเป็นและมีเหตุอันควรสงสัย จึงจะขออนุญาตในการทำการตรวจได้นะครับ แต่ชาวบ้านเราก็อย่างว่านะฮะขออนุญาตตรวจก็ยอมตรวจนะฮะและถูกบังคับตรวจในบางส่วนเมื่อตรวจเจอนะก็ถูกมีการตามขั้นตอน จะคุยไหม
ครับ
จะเคลียร์ไหม นะฮะแต่นี่ก็อีกเป็นหนึ่งอีกหนึ่งคดีนะฮะแต่ในส่วนของคดีนี้ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการสืบพยานพยายามยืนยันว่าในการตรวจโดยชอบนะฮะแต่มันก็ยังมี ข้อต่อสู้ในเรื่องของคดีว่าในการตรวจตามกฎกระทรวง จะต้องมีการยืนยันผลนั่นคือเมื่อคุณตรวจที่ด่านแล้วผลเป็นบวกคุณจะต้องมีการส่งปัสสาวะของผู้ต้องหาไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อแยกสารประกอบ นะครับว่าสารประกอบมีสารเมทจริงไหมไม่ใช่ว่าคุณจะใช้วิธีตรวจเบื้องต้น ซึ่งตรวจเบื้องต้นที่ด่านหรือที่โรงพยาบาลของรัฐเขาจะเรียกกันว่า immunoassay immunoassay นะฮะซึ่งเป็นการตรวจเบื้องต้น
Immunoassay
แต่การตรวจแยกสารจะต้องส่งไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เขาเรียกว่าโครมาโนกราฟี นะฮะซึ่งในกฎกระทรวงก็บอกแล้วนะฮะการที่จะยืนยันผลว่าผู้นั้นเป็นผู้เสพ คุณจะต้องมีการตรวจเบื้องต้นเมื่อตรวจเบื้องต้น immunoassay เสร็จจะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลของรัฐ ตรวจที่ด่านก็เป็นตรวจเขาเรียกว่า
ที่
color test ส่งไปที่โรงพยาบาลเขาเรียกว่า immunoassay ซึ่งเป็นการหยดปัสสาวะตรวจหาสาร หลังจากตรวจพบแล้ว คุณจะต้องส่งยืนยันที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะถึงจะส่งฟ้องมาแต่ในเคสนี้ไม่มีการยืนยันผล นะครับและผลการตรวจของแพทย์สองโรงพยาบาลชนกันเอาละสินะโรงพยาบาลภูเขียวกับโรงพยาบาลชุมแพยืนยันผลแตกต่างกัน แต่อัยการไม่ได้ส่งยืนยันโครมาโนกราฟี นะฮะซึ่งกฎกระทรวงในข้อห้าบอกเลยนะฮะกรณีตรวจพบเบื้องต้นนะฮะว่าผลเป็นบวกตามอิมมูโนกราฟีตามข้อสามวงเล็บหนึ่งและตรวจยืนยันผลตามสามวงเล็บสองโครมาโนกราฟี ให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพนั่นคือต้องมีสองขั้นตอนในการตรวจ ในเมื่อกฎ ส่งเฉพาะในส่วนของการที่ตรวจเบื้องต้นนะฮะเพื่อที่จะไปฟ้องเขา ตรงนี้ก็ต้องถือว่างานงอกแล้วฮะ นะฮะต้องดูว่าศาลท่านจะเชื่อใคร ศาลท่านจะวินิจฉัยว่ากฎกระทรวงที่เขียนไว้ต้องมีการตรวจเบื้องต้น immunoassay immunoassay ใช่ไหม
Immunoassay
อ่า assay แล้วก็มีโครมาโนกราฟี สองส่วน ถ้าไม่มีผลตรวจทั้งสองอย่างถือว่าไม่ใช่ผู้เสพ งานนี้ถึงฎีกาแน่นอนนะฮะกฎกระทรวงเขียนไว้ถูกต้องหรือไม่ เพราะส่วนมากเขาก็จะมีตรวจกันเฉพาะเฮ้ยหยดเฮ้ยกระป๋องบริสุทธิ์ไหมกระป๋องเปื้อนไหมเฮ้ยปิดฝาไหมซีลฝาไหมเซ็นกำกับไหมเป็นปัญหา นะฮะปัญหาส่วนหนึ่งก็คือ เงินค่าปรับ นะฮะเงินค่าปรับเวลาตรวจเจอแล้วมันมีผลประโยชน์เกิดขึ้น ซึ่งคดีนี้ก็อีกส่วนหนึ่งที่กลุ่มนักรบด่านเถื่อนมีการรับคดีไว้เพื่อ ต่อสู้นะฮะเพื่อต่อสู้ว่า ให้ได้มันบรรทัดฐานไม่ใช่ว่าเฮ้ยชาวบ้านตรวจเจอปั๊บเคลียร์ไหมคุยไหม บางทีบอกเฮ้ยกูไม่ได้เสพกูไม่ได้ อะไรมาเลยนะฮะจะต้องมาจ่ายเงิน มันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยอยากบอกว่าใครเสพอยากบอกว่าใครตรวจใครมันก็เกิดผลประโยชน์แอบแฝงขึ้นมานะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสในเป็นร้อยเคสนะฮะที่จะกล้าขึ้นมาต่อสู้ หนึ่งในร้อยพูดง่ายๆแล้วก็ขอให้มันเป็นเคสตัวอย่างแต่ละคนก็ต้องถือว่าเสียสละอย่างพี่วีระชัยมาแต่ละเที่ยวเนี่ยแทนที่จะเคลียร์ มาแต่ละเที่ยวหมดเป็นหมื่นแล้วฮะ พี่โสพลเราพี่ใหญ่ก็มาเหมือนเดิมนะฮะ เป็นกุนซือนะฮะกงซุนเชอร์ประจำกลุ่มเอกสารมาเพียบส่งเข้ามาเฮ้ยอานนท์อานนท์ นะก็ต้องขอบคุณพี่โสพลในส่วนของการเตรียมข้อมูลในการต่อสู้นะครับก็วันนี้ทางครอบครัวของพี่พี่พี่วีระชัยก็บอกว่าพร้อม นะฮะถึงผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่อยากขอความยุติธรรม อยากให้ความจริงมันปรากฏนะฮะถึงงานนี้เราจะเสียจะขาดทุนนะฮะก็ให้มันมีสักเคสหน่อยไม่ใช่ตรวจเจอปั๊บเฮ้ยตรวจเจอปั๊บเฮ้ย สุดท้ายมันไม่มีความจริงเลยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นหนึ่งในหลายๆคดี ผมสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับพี่วี
ครับ
เป็นไงบ้างที่สู้คดีนี้
ก็ ก็ดีใจครับ
ครับ
ที่ได้ ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง
ครับ
ครับ แล้วก็มี นักรบ ด่านเถื่อนเข้ามาช่วยเหลือด้วยครับ
ครับ ครับ ก็เป็นอีกคดีนะฮะที่ทางผู้เสียหายหรือจำเลยผู้ต้องหายอมเสียสละที่จะเอาผลการตัดสินของคดีมาวัด นะครับว่าหากพ่ายแพ้ก็อาจจะถูกศาลลงโทษแทนที่จะรับสารภาพปรับจบ
ครับ
นะฮะอันนี้ต้องลงทุนแล้วก็มาสู้ก็กลุ่มนักรบด่านเถื่อนเราก็พร้อมนะฮะว่าถ้าใครต้องการที่จะพิสูจน์ความจริง ถูกกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมมันก็ต้องสู้ช่วยกัน ถ้าเราไม่สู้มันก็อยู่อย่างทาสนะฮะมันไม่มีใครที่จะลุกขึ้นมาทำในเรื่องนี้ แต่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่เข้าไปคานเข้าไว้แต่ไม่รู้ว่าจะคานอยู่ไหมเพราะด่านตรวจฉี่มีทั่วประเทศ นะฮะมีทั่วประเทศทุกหย่อมทุกจังหวัด ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาช่วยกันในการต่อสู้เผยแพร่ข้อมูลให้ความรู้ด้านวิชาการในการผลักดันให้ชาวบ้านเราลุกขึ้นต่อต้านหรือตรวจสอบนะฮะมันก็อยู่ในเงื้อมือของผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับทางเจ้าหน้าที่เขา พี่โสพลเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ ก็ ตอนแรกเข้ามาในห้องก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ครับ
แต่พอนั่งสักพักก็เริ่มชินแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ดูรูปแบบของการ ถาม ถามเขาเรียกอะไร ถามถามนำ
ครับ
นะ แล้วก็ ผ่านไปด้วยด้วยดี
ครับ
แต่เราจะเป็นเป็นห่วงนิดหน่อยนิดหน่อยตอนที่เขาเอ่อทนายเขาซักค้านเอ้ยอัยการท่านซักค้าน
ครับ
นะซึ่งท่านก็เป็นคนที่
ละเอียด
ละเอียดแหลมคมมากคำถามของแต่ละท่านแต่ละท่านท่านเตรียมการมาไว้เป็นอย่างดีแต่ ความจริงก็คือความจริงกฎกระทรวงก็คือกฎกระทรวงครับ
คือพี่พี่วิรชัยนะฮะผมขยายความนิดนึงคือตอนแรกพี่เขาปฏิเสธในชั้นจับไม่ยอมลงชื่อแต่กลายมาเป็นรับสารภาพในชั้นสอบสวนนะฮะโดยพี่เขาอ้างว่า พนักงานสอบสวนเขาชี้แนะว่าถ้าเกิดว่ารับมันจะเร็วมันจะจบจะได้ประกันตัวก็มาประกัน ต่อมามาที่ศาลมีการพลิกไปมาว่าจะรับจะปฏิเสธลังเล นะฮะมันก็เลยเป็นช่องว่างให้ทางฝ่ายตรงข้ามที่เขายืนยันว่า ในเมื่อผลตรวจมันก้ำกึ่งคุณเคยรับสารภาพ คุณต้องผิด เขาเลยเอาจุดนี้ขึ้นมาโจมตีเพราะพี่เขาลังเลไงฮะทั้งรับทั้งปฏิเสธทั้งรับ มันเคยเป็นจุดที่โดนทางนู้นสวนมานะฮะซึ่งทนายนนท์ก็พยายามถามปิด เพราะว่าตัวพี่เขาถ้าไม่ตั้งใจที่จะสู้แต่แรกบอกเฮ้ยไปตรวจทำไมที่ชุมแพไปตรวจทำไมที่สุรินทร์ไปตรวจแยกสารที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์อีกสามครั้งเพื่อตรวจยืนยันผล เราต้องตั้งใจเจตนาเรานะฮะ
เรามีเจตนาเพื่อจะต่อสู้หา
แต่แต่รูปคดีเราเสียตรงที่พี่เขากลับไปกลับมานี่แหละคือคือไม่มีคนช่วยแล้วก็เกิดความลังเล นะฮะเกิดความกลัวกลัวกลัวในระบบ อยากง่ายอยากจบง่ายอยากกลับไปทำงาน นี่แหละฮะแต่ในจุดนี้เราก็ต้องมาพิสูจน์กันนะฮะระหว่างกฎกระทรวงและพฤติกรรมในคดีศาลท่านจะเชื่อไปในเรื่องของ พฤติกรรมเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือตัวบทกฎหมายและก็คำพูดของประชาชน นะฮะ ของพี่ผู้หญิงเป็นไงบ้างวันนี้ที่มาเป็นกำลังใจนะฮะคุณนายพี่วีระ วีระชัยนะฮะเป็นไงบ้างฮะพูดอะไรสักหน่อยครับ อ๋อครับพี่เขาพูดไม่เก่งนะฮะแต่ก็เคียงข้างพี่วีระชัยตลอดนะฮะขึ้นศาลด้วยกันตลอด
มามาทุกครั้ง
ครับอย่างนี้แหละชาวบ้านเราเวลาเกิดเรื่องก็ผัวกับเมียหอบหนังสือหอบเอกสารมาศาล ถ้าไม่มีคนพาทำพาอะไรก็เคว้ง นะฮะใครบอกให้ทำอะไรก็ไปตามเขาหมด นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทางกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเรายื่นมือเข้ามาช่วยนะฮะเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม ต่อสู้กันต่อไปนะฮะแม้ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการต้านกระแส คลื่น นะฮะแต่เราก็ต้องช่วยกันนะฮะคนละไม้คนละมือไม่งั้นความยุติธรรมจะไม่เกิดการถ่วงดุล ถ้าเรายอมรับในการปฏิบัติยอมรับในคำวินิจฉัยยอมรับในการกระทำของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะไม่มีคนตรวจสอบเลยว่าความถูกต้องมันมีอยู่จริงหรือไม่นะฮะก็วันนี้ผมพี่วีระชัยและพี่โสพลและทางพี่อะไรนะฮะ พี่นิตยาก็คงขอตัวลากันไปก่อนมีผลคืบหน้าพิพากษาวันที่
ยี่สิบเจ็ดธันวา
ยี่สิบเจ็ดธันวาหกห้า
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้ามาเก้านาฬิกามารอฟังคำตัดสินนะฮะระหว่างการ
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบ
ผลตรวจศาลท่านจะเชื่อว่ามีหรือไม่มีผลเสพในเมื่อแพทย์ สองโรงพยาบาลค้านกันอยู่นะฮะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ